ก่อนผมจะใส่ ผมไม่ได้ใส่เหมือนคนทั่วไปเด้ มันใส่เหมือนคนทั่วไป มันกระจอก โอมตุตะติงตุย มุนกเอก มุนกตุย បានមកពីណា បានមកពីគ្រូធំ ចាប់ឃើញដោះនាងឃ្មុំ បងចឹងស្ទាប បងចឹងស្រួល ឧអសវហៈ ផេត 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 หม่อมแม่บอกว่า อู้ อย่าไปใส่เลยลูกเอ้ย คนหน้าตาดีๆ อย่างลูก ใส่บ่วงมันไม่ถูกหรอก คนหน้าตาดีๆ ที่ไหนจะหากินหมาน โอ้ เอาแล้ว นึกว่าจะไม่ได้สักตัว ครับผม สวัสดีพี่น้องต่างๆ วันนี้ผมมาใส่บ่วง บ่วงหนู บ่วงก็ภาษา บ่วงก็สะกด ถ้าสะกดก็ ฮ นกฮูก ก ไก่ ไม้หันอากาศ ยอยักษ์ บ่วง นี่ บ่วง บ่วง <laughs> วันนั้นผมมาดู ผมเห็นรอยเดิน อู้ ขาวนี่งาม เห็นรอยเดินก็เลยลองมาหาใส่ดู มันจะถูกบ่ บางทีเราใส่หนูแต่ไม่ถูกหนู บางทีถูกจระเข้ อะไรอย่างงี้บ่ นี่ธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงแบบเข้าบรรยากาศให้ฟังนะ แบบ <coughs> โล <coughs> โล โล เทส โล <coughs> ลมหนาวโชยเข้ามา พัดพาให้เปลี่ยวใจ มาซ้ำความหมอง ไม่ใช่ร้องผิดบ่ มาซ้ำความหมองไหม้ โว้โว้เย่ ฮูฮู นี่ อันนี้ก็เห็นทางเดินแล้ว ทางเดินหนู นี่ทางเดินหนู ทางเดินเขา ทางเขาย่างยะมานะ นี่ทางเดินเขา ทาง ถ้าเป็นภาษาไทยก็ทางเดิน ถ้าเป็นภาษาลาวก็ทางย่าง ถ้าเป็นภาษาเขมรแถวบ้านผมก็ ផ្លូវវាដើរ อันนี้เราก็จะมาใส่บ่วง บ่วง ก่อนผมจะใส่ ผมไม่ได้ใส่เหมือนคนทั่วไปเด้ มันใส่เหมือนคนทั่วไป มันกระจอก เราต้อง <coughs> ทำพิธี ทำพิธีอันนั้นก่อน ทำพิธีทางไสยศาสตร์ก่อน <coughs> เป่ามนต์ โอมตุตะติงตุย มุนกะเอบ มุนกะตุย บ้านมัวไปนา บ้านมัวไปครูทม จับเคยดอเนียงกะมุม บองจังสเตียบ บองจังสูร อุอะสวาหะ เพด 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 เป่า เนาะ น้ำลายกระเด็น มีใครอยู่แถวนี้หรอก ไม่ติดโควิดหรอก ทีนี้เราก็ทำ ไหน ไหน กล้องอยู่ไหน โอ้ อะไรเจ๊ นี่ เราก็ทำบ่วงให้มันเหมาะๆ อย่าใหญ่มาก อย่าเล็กมาก ให้ดูทางเดินเขาด้วยนะ อู้ ใส่อันนั้นมือข้างเดียวนี่ นี่ ทำ เดี๋ยวจ้างพริสตี้มาเป็นอันมือกล้องให้หน่อย เขาจะเอาวันละเท่าไหร่โบ รู้อะไร ทำมือเดียว เดี๋ยวเอาไม้ตั้งก่อน ไม้มัดกับโทรศัพท์เนี่ยตั้ง นี่ เดี๋ยวผมอันนั้นก่อนเด้อ เดี๋ยวผมทำบ่วงให้มันเหมาะๆ ก่อนเด้อ แป๊บนึง นี่ เพด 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 เป่า เป่าก่อนก็สามครั้ง หลังก็สามครั้ง เป็นหกครั้ง โอ้ มันไม่ถูก มันจะอยู่บ่ ไป ไปอีก อันนี้เจออีกทางเดินหนึ่ง โอ้ ทางนี่ ทางเดิน โอ้ ทางตรงนี้สวย ใหม่ๆ เลยครับนี่ ผมใส่บ่วงหากินนี่ ผมกลัวอย่างเดียวแหละ คือแบบที่คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาว่า คนหน้าตาดี ถ้าผู้ชายแบบหน้าตาดีรูปหล่อจะหากินไม่ค่อยหมาน นี่ คงแบบอุกอังใจอย่างนี้ตรงนี้เลยนี่ ถ้ามันจะไม่หมานก็อย่างนี้แหละ โอ้ เหมาะนะ นี่ นี่ ไป สองหลังแล้ว ไปอีก โอ้ ดูตรงนี้ครับ เห็นไหม เห็นบ่ เห็นไหม นี่ โอ้ เดินแฉะหมดแล้วครับ นี่ เดิน มาใส่นี่ จะใส่อยู่ในนี่มั้งนี่ นี่ อยู่ในตรงนี้นี่ เดินออกมาแฉะหมดเลยนี่ โอ้ โดนแท้ๆ ตรงนี้ โอ้ เหมาะ เหมาะขนาดเลย วางก่อน เอาทางไหนดี ทางนี้บ่ โอ้ ไม่อยาก โอ้ เหมาะเอ๊ะ ตรงนี้ ปับเข้าให้ ไหน ดูดิ มองเห็นบ่ นี่ โอ้ เหมาะขนาดนี้ เอ๊ะ โดนแท้ๆ ตรงนี้เหมาะแฮง โอ้ เมื่อกี้ใส่ตรงนั้นครับ นั่น เนี่ย ตรงนั้นนะ นะ ตรงนั้น อันนี้มาใส่ต่อตรงนี้ เผื่อแบบตรงนั้นเดินพลาดแบบ ก็ให้มาโดนตรงนี้นะ เอ๊ะ เดินแบบทางอันนั้นหมดเลย ทางแบบแฉะหมดเลย นี่ เดินในทางแฉะหมดเลย หนูเยอะด้วยนี่ นึกว่าจะมันไม่ค่อยมีเลย ไหน แต่ไม่รู้มันจะหมานบ่ หมานหรือเปล่าบ่ ผมอาจจะใส่สูงหน่อยได้นี่ ใส่สูง เห็นไหม เห็นบ่ ไหน เหมาะแฮง สี่หลังแล้ว ติดๆ กัน ไป ไปต่อ โอ้ย ทางเดินเปียกหมดเลย ครับ อันนี้ก็จะมืดแล้ว ใส่ไปเยอะเลยครับ เกือบหมดแหละ เดี๋ยวตอนกลางคืน เดี๋ยวเราจะมาดูหมานบ่ จะถูกให้นะบ่ ผมก็มานั่นด้วยนี่ มาเอา เขาเรียกอะไร อยู่ไงเสร มาเอาขวัญข้าว เอาขวัญข้าวบ่ ที่แบบจะเกี่ยวแล้วนะ นี่ ที่แบบจะเกี่ยวแล้วก็มาเอา อีกประมาณสัก 2-3 วันก็ได้เกี่ยวแหละนี่ ไม่ค่อยสวยหรอกตรงนี้ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะหมานบ่ ใส่บ่วง การใส่บ่วงก็เหมือนกันรอความรักเลยครับ ไม่รู้ว่าเธอจะมาติดกับดักเราเมื่อไหร่ แต่เราก็เฝ้าแต่รอคอยเธอ หนูนะ มาถูกกับดักของเรา เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะมาดูครับ หลังจากที่เราใส่บ่วงเมื่อวาน ที่จริงเมื่อคืนผมก็มาดูแหละ แต่ผมลืมเอาโทรศัพท์มาด้วยเลยไม่ได้ถ่าย แต่มันก็ไม่ถูกอะไรดอก มันย่างมากายซื่อๆ มันย่างมา มันเดินเหยียบนะ โอ้ ลมหนาวได้นี่ <coughs> โอ้ ลืมร้องเพลงให้ฟัง <coughs> แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ โว้โว้เย่ ไป ไป ไปดูบ่วง นี่อันแรก ซื่อๆ อันนี้ก็ลังที่สอง ซื่อๆ โอ้ นี่ อันนี้เดิน รอยเดิน ทางเดินเหมาะ แต่มันก็ นี่ ซื่อๆ ซื่อๆ คนนี่บ่ ไอ้หม่อมแม่ หม่อมแม่บอกว่า อู้ อย่าไปใส่เลยลูกเอ้ย คนหน้าตาดีๆ อย่างลูก ใส่บ่วงมันไม่ถูกหรอก คนหน้าตาดีๆ ที่ไหนจะหากินหมาน โอ้ ผมก็ไม่เชื่อเนาะ อีแม่พูดอะไรอย่างนั้น ผมก็เอามาใส่ จริงๆ เด้ นี่ ซื่อๆ แต่ไอ้ตรงนี้เมื่อคืนมันเดินเหยียบเด้ มันคือไม่ถูก โอ้ ระไอ้เจ้าแต่ ไปดูที่อื่นต่อ นี่ ตรงนี้เมื่อวาน ใส่สองอัน เดินเหยียบทั้งสองอัน แน่ อยู่เฉยๆ นี่ นี่ โอ้ย คือโลกอย่างนี้ แต่มันมีอยู่เด้ เห็นมันขี้ใส่ มันขี้ไว้ ไม่ นี่ ดูนี่ ทางนี้มีรอยมันขี้อยู่นี่ นี่ นี่ โอ้ <coughs> ไม่ได้กินดอก ไป ดูทางโน้นอีก โอ้ เสียงจิ้งหรีดร้อง อันนี้ฝน โอ้ ฝนมันพรำๆ เลยครับ มันเพิ่งหยุดเมื่อตะกี้นี่ เหลืออีก ไม่ได้อะไรเลย เหลืออีกประมาณสี่ห้าหลังแหละ นี่ผมว่าผมใส่ตรงนี้ไว้อีกที่หนึ่งเลย ลงบ่ เอาแล้ว นึกว่าจะไม่ได้สักตัว เดี๋ยวจับให้ดูชัดๆ นี่ โอ้ย พันตายแล้วมั้งเดี๋ยว เอ้า โอ้ย อาระ มาสิแม่มึงนี่ ผู้ใดมาแกล้งนี่ โอ้ย เฮ็ดบาปกันคักแท้ ใส่บ่วงหนูได้ขวดเอ็มร้อย ผมก็เห็นเลย เมื่อวานแต่วัยรุ่นหาใส่เบ็ดเท่านี้แหละนี่ โอ้ หอบเอ้ย กุนมีจอย ดู โอ้ย มึงนี่ คนทำมาหากิน ไอ้เราก็ดีใจ ดู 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 ดูมันทำดิ ดูดิ ดูดิ พันไว้ โอ้ย ไอ้ใครคนไหนที่มันแกล้ง โอ้ย ขอให้เมียมันจับได้ว่ามันมีกิ๊ก ขอให้ถูกเมียมันตีหัวแตกเด้อ โอ้ อาระ เซ็งเลย ไป บ่ต้องเบิ่งมาดอก ไอ้ที่เหลือนี่ บ่ได้กินกะซ่างมัน โอ้ มาดูข้าวครับ ที่จริงมันอยู่อีกสี่ห้าหลัง แต่ว่าผมไปดูแล้วผมก็ไม่ได้ถ่าย หมดอารมณ์นะ อันนี้คือข้าวที่ของผมเอง มัน โอ้ ทำมามันก็สวยพอใช้ได้ดอก แต่ว่ามันเป็นโรคคอรวงเน่าบ้างอะไรบ้าง อีก 4-5 วันก็ได้เกี่ยวแหละ โอ้ เฮ็ดบาปกันคัก <coughs> ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้หนูก็เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟัง พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตา เมื่อ เอาเพลงใหม่ดีกว่า <coughs> บ้านพี่อยู่สุโขทัย เพราะบ้านพี่ไฟไหม้ ขอลามาไกลทิ้งถิ่น หนาวแล้วนะแก้วตา สัญญาไม่เปลี่ยนแปลง เดือน 5 หน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง <coughs> ครับผม ก็เป็นการร้องเพลงให้กับท่านที่ได้เข้ามารับชมครับ สามสี่เพลงติดๆ กันครับ แบบดูแล้วมันคลายเครียดดีก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ คือถ้าไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดู ก็ฝากดูด้วยครับ ผมก็ทำไปแบบไปให้มันสนุกสนานนะ แต่ไอ้ที่เขาเอาขวดเอ็มร้อยมาใส่บ่วง โอ้ ไอ้นั่นไม่สนุกด้วยเด้อ แบบว่าคนเราหากินเนาะ แบบเวลามันเห็นมันตื่นเต้นเด้ มันมีลุ้นเด้ พอเปิดไปดู อาระ ขวดเอ็มร้อย แม่งโบ เอาขวดเอ็มร้อยไปทำกิน ใครจะกินขวดเอ็มร้อยได้ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใส่อะไรตรงไหนต่อ เดี๋ยวผมจะพาไปดู จะพาไปเบิ่ง